หมดเสียชื่อหมดเลยนะ
เขาเป็นตัวละครอ่ะ เขาไม่เห็นว่าเราใช้ตัวอะไรอ่ะ น่าเสียดาย ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะท
คุณรู้ป่ะเขาร้อง
ำถ้าผมไม่ทำใครจะทำ
ฮะ
ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ
อะไรวะ งงเขาพูดว่าอะไร ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำทำอะไรอะ
อย่าไปว่าเขา
เปิดเปิดดูอวตารเปิดดูอวตารก็จะรู้
นี่จ้ะอ๋อเน่จ้ะ
โอ้ย ถ้าเขาเห็นตัวละครเขาจะเรียกอย่างนี้ไหมเนี่ย
เออคุณใช้อวตารอะไรวะพี่ตูเหรอ
อืมอืมอืมสูงสักกว่านั้น สูงส่งมาก
ลุงตู่ใช่ปะเขาป่าหนูเองอะลุงตู่อะฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวกูโดนทืบเดี๋ยวกูโดนทืบโอ้นี่จังเป็นเพื่อนกันเถอะมาเป็นเพื่อนกันเถอะอยากเจอลุงตู่อะ
ก็คือ
รับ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 บัดนาวป๊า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 อุ้มหน่อยป๊าป๊าป๊าอุ้มป๊าอุ้มอุ้มอุ้มแม่งเอ้ยได้ของสูงแล้วฮันนิกาโตเชปะโตเชปะนะดับบารึซัมบาริงกาบันดาอือดับบันเดกาอาเจ
ผมแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเยอะจังลุงอุ้มหนูหน่อย อุ้มหน่อย อุ้ม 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 มันก่อนแจกเน็ตฟรีก็ไม่ได้อะลุงฮะ
ห้าพันก็ยังไม่ได้เนี่ยลุง
เออเออใช่ห้าพันก็ยังไม่ได้เลยเออแต่เรายังไม่ได้เรายังไม่มีสิทธิ์ได้
แต่แล้วไอ้โต
ของลุงหนีแล้วอ่ะ ลุงหนีแล้วอ่ะ ลุงรอก่อนดิ
<laughs>
รอไปไซเลนเฮดมาจากไหน
แซลมอนเราคิดถึงนาย
ออกไป ไม่เอาควายรับใช้ประเทศ
เอ้ยเปลี่ยนเลยคุณเปลี่ยน
เราอยากได้คนเป็นนายกไม่ใช่ควาย
ขอร้องเปลี่ยนอวตารเป็นแมวเหอะ ไม่เอาตัวนี้
เราไม่รู้จักควาย รู้จักแต่คน
ชิมอนเราบอกให้นายเปลี่ยนอวตารในฟังรู้เรื่องไหม
ได้ได้ได้
ดูจากข้างมันดูนายจากข้างหลังไม่เห็นชิมอน
มีแต่คนไม่อยากได้ลุงเนาะ
ห้าพันก็ยังไม่ได้เลยลุง
น้องแมวคาเกะอุชาสีสี
แมวน่ารักมาแล้วเหรอมาแล้ว
ทำไมเราเห็นอวตารทุกคนกองอยู่ตรงนู้นหมดเลย
อ๋อคุณบั
อาจจะต้องรีเวอร์ใหม่ มัน
คุณรักคุณต้องออกเข้าใหม่อ่ะคุณต้องหลอกหลอกเข้าใหม่
เมียงประเมียงประเมียงประ
มันรัก
อ้าวไอ้เฮียเน็ตกูหลุดปะเนี่ยไอ้สัสโอ้ยเน็ตกูหลุด ชิบหายแล้วจะจำโบได้ปะเนี่ย
อะไร มีอะไรป่ะ
โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผมทีก็รอมานานแรมปีไม่เห็นจะมีวี่แวว